รัสเซียยื่นคำขาดต่อยูเครนหากปฏิบัติตามเงื่อนไขล่าสุด กองทัพรัสเซียจะถอยทัพกลับยุติสงคราม แต่ต้องดำเนินการตามข้อเรียกร้องนี้เท่านั้น พร้อมทั้งประกาศเหล่าชาติที่ไม่เป็นมิตร แน่นอนหนีไม่พ้นสหรัฐยูเครน และเหล่าพันธมิตรที่คว่ำบาตรรัสเซีย ด้านผู้นำฝรั่งเศสอัดผู้นำรัสเซียใจคด หลังหยุดยิงชั่วคราว เพื่อเปิดระเบียงด้านมนุษยธรรมให้พลเมืองยูเครนอพยพ แต่ปลายทางอพยพให้เข้าไปในรัสเซียและเบลารุส ดังนั้นจะมีกี่คนที่ยอมอพยพ ประเด็นทั้งหมดนี้เป็นอย่างไร วันนี้เรามาติดตามกันครับ นี่คือภาพการขนขีปนาวุธต่อต้านรถถังของกองทัพยูเครน หลังได้รับการสนับสนุนเพิ่มเติมมาจากสหรัฐและชาติสมาชิกนาโต้เพื่อนำมาใช้ในการต่อสู้ขบวนรถถังของรัสเซีย โดยกองทัพยูเครนประเมินว่าสงครามรัสเซียบุกยูเครน ระหว่างวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ถึง 7 มีนาคม 2565 รวมเวลา 12 วัน มีทหารรัสเซียเสียชีวิตกว่า 11,000 ราย รถหุ้มเกราะถูกทำลายนับ 1,000 คัน รถถัง 290 คัน เฮลิคอปเตอร์ 68 ลำ และเครื่องบินรบถูกทำลาย 46 ลำ
Почата хуйня, кацапська.
ทั้งนี้ยังไม่มีการออกมายืนยันจากทางรัสเซีย ว่ามีการสูญเสียกำลังพลมากน้อยเพียงใด หลังเคยออกมาระบุก่อนหน้านี้ว่าเสียชีวิตไปแล้วกว่า 498 คน ขณะที่ทำเนียบเครมลินของรัสเซียเปิดเผยว่า รัสเซียพร้อมยุติปฏิบัติการทางทหารต่อยูเครนโดยทันที หากยูเครนปฏิบัติตามเงื่อนไขของรัสเซีย ซึ่งถือเป็นการเปิดเผยจุดยืนของรัสเซียที่ชัดเจนที่สุด นับตั้งแต่ที่รัสเซียปฏิบัติการทางทหารต่อยูเครน ในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ทั้งนี้เงื่อนไขของยูเครนที่ต้องปฏิบัติตาม เพื่อให้รัสเซียยุติการปฏิบัติการทางทหารได้แก่ 1. ยูเครนต้องยุติการดำเนินการทางทหาร 2. ยูเครนจะต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อนำไปสู่การเป็นประเทศเป็นกลาง โดยยูเครนจะต้องปฏิเสธความตั้งใจที่จะเข้าร่วมกลุ่มพันธมิตรใดๆ รวมถึงนาโต้ 3. ยูเครนต้องให้การรับรองว่าไครเมียเป็นดินแดนของรัสเซีย และ 4. ยูเครนต้องให้การรับรองว่าสาธารณรัฐประชาชนโดเนตสก์และลูฮันเป็นรัฐอิสระ หากยูเครนยอมรับเงื่อนไขทั้ง 4 ข้อดังกล่าว รัสเซียจะยุติปฏิบัติการทางทหารต่อยูเครนทันที ถือเป็นเงื่อนไขที่ยื่นคำขาดมาให้แก่ยูเครน หากต้องการยุติสงครามครั้งนี้ แต่ถือเป็นเงื่อนไขที่ยากที่จะมีการปฏิบัติได้จริง เนื่องจากยูเครนต้องยอมทุกอย่างตามข้อตกลงของรัสเซีย นอกจากนี้กระทรวงกลาโหมของรัสเซียประกาศพักการโจมตี
398 российских военнослужащих погибли при
และเปิดระเบียงมนุษยธรรมเป็นเส้นทางให้ชาวยูเครนอพยพหนีภัยออกจากกรุงเคียฟเมืองคาคีฟและซูมีในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงเมืองมาริอูโปในทางตอนใต้เริ่มตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาของวันที่ 7 มีนาคมตามเวลาในประเทศไทย โดยอ้างว่าเป็นการทำตามคำขอส่วนตัวของประธานาธิบดีเอมานูเอล มาครงผู้นำฝรั่งเศสที่ได้พูดคุยกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียนานกว่า 1 ชั่วโมง 45 นาทีโดยมีการประกาศเส้นทางอพยพ 6 เส้นทางพร้อมระบุแจ้งให้ฝั่งยูเครนทราบล่วงหน้าไปแล้วตลอดจนหน่วยงานภายใต้สหประชาชาติ OSCE และหน่วยงานกาชาดสากล ซึ่งกองทัพรัสเซียจะใช้โดรนบินติดตามการอพยพในครั้งนี้ แต่โฆษกประธานาธิบดีเซเลนสกี้ของยูเครนออกมาระบุว่าการเปิดระเบียงมนุษยธรรมของรัสเซีย เป็นสิ่งที่ผิดศีลธรรมอย่างสิ้นเชิงเนื่องจากชาวยูเครนทุกคนควรได้รับสิทธิ์ที่จะอพยพไปยังสถานที่ใดก็ได้ในดินแดนของยูเครนและรัสเซียพยายามฉกฉวยความลำบากของผู้คนมาสร้างภาพนำเสนอในสื่อโทรทัศน์ หลังเส้นทางการอพยพของชาวยูเครนออกจากกรุงเคียฟจะถูกส่งไปยังเบลารุส ส่วนชาวเมืองคาคีฟถูกส่งไปยังรัสเซีย ชาวเมืองมาริโอโปและซูมีจะถูกส่งไปยังเมืองอื่นๆของยูเครนหรือในรัสเซีย ท่าทีนี้สำทับด้วยทำเนียบประธานาธิบดีฝรั่งเศสปฏิเสธว่าเอมานูเอล มาครงไม่ได้ร้องขอให้เปิดระเบียงมนุษยธรรมให้อพยพคนยูเครนเข้าไปในรัสเซียและเบลารุส พร้อมทั้งกล่าวหาปูตินว่าหน้าซื่อใจคดไม่มีความจริงจังเป็นการเย้ยหยันทางศีลธรรมและการเมือง ซึ่งมาคงย้ำว่าเขาเกินทนหลังคุยกับปูตินมาเป็นรอบที่ 4 แล้ว ซึ่งการให้คำมั่นสัญญาจะปกป้องพลเรือนเพียงเพื่อให้พวกเขาหนีไปรัสเซียนั้นไม่รู้ว่าจะมีชาวยูเครนอยากไปรัสเซียสักกี่คนและการหยุดยิงอย่างเต็มรูปแบบ เพื่อปกป้องพลเรือนสำคัญกว่าการจัดตั้งระเบียงสถานการณ์ในยูเครนเวลานี้เลวร้ายลงทุกวัน ซึ่งสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยของ UN เปิดเผยว่ามีผู้อพยพลี้ภัยออกจากยูเครนเข้าสู่ประเทศเพื่อนบ้านแล้วกว่า 1,700,000 คน ทั้งนี้รัสเซียได้มีการอนุมัติรายชื่อประเทศซึ่งกระทำที่ไม่เป็นมิตรต่อรัสเซีย บริษัทของรัสเซียและประชาชนชาวรัสเซียโดยเป็นประเทศที่ออกมาตรการคว่ำบาตรต่อรัสเซียได้แก่สหรัฐแคนาดาสหภาพยุโรปสหราชอาณาจักรรวมถึงดินแดนในอานัตได้แก่เจอร์ซีย์แองกิลาหมู่เกาะบริติชเวอร์จินและยิบรอลตาร์ นอกจากนี้ยังมียูเครน มอนเตเนโกร สวิตเซอร์แลนด์ แอลเบเนีย อันดอร์รา ไอซ์แลนด์ ลิกเกนสไตน์ โมนาโก นอร์เวย์ ซานมาริโน นอร์ทมาซิโดเนีย ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ออสเตรเลีย ไมโครนีเซีย นิวซีแลนด์ สิงคโปร์ และไต้หวัน ซึ่งเป็นดินแดนของจีน ทั้งนี้ผลของการประกาศรายชื่อดังกล่าว รัฐบาลรัสเซียรวมถึงระดับภูมิภาคและเทศบาล รวมทั้งประชาชนและบริษัทของรัสเซีย ซึ่งมีภาระผูกพันการจ่ายเงินต่อเจ้าหนี้ต่างประเทศ ที่อยู่ในรายชื่อประเทศที่ไม่เป็นมิตร ต้องชำระเป็นสกุลเงินรูเบิลของรัสเซียเท่านั้น โดยจะมีผลบังคับใช้สำหรับการจ่ายเงินมูลค่ามากกว่า 10 ล้านรูเบิลต่อเดือน ถือเป็นการงัดมาตรการตอบโต้การคว่ำบาตรของนานาชาติ โดยใช้หนี้สินระหว่างประเทศ ชดใช้ด้วยสกุลเงินของรัสเซีย ทางนี้รัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดน ผู้นำสหรัฐ พร้อมจะออกมาตรการคว่ำบาตรเพื่อเป็นการยกระดับการนำเข้าน้ำมันจากรัสเซีย แม้จะไม่ได้รับความร่วมมือจากพันธมิตรในยุโรป โดยไบเดนจะจัดประชุมทางไกล ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์กับผู้นำฝรั่งเศส เยอรมนี และสหราชอาณาจักร โดยหวังว่าชาติยุโรปจะให้การสนับสนุนเกี่ยวกับการระงับคำสั่งซื้อน้ำมันจากรัสเซีย ถือเป็นอีกหนึ่งการยกระดับมาตรการคว่ำบาตร แต่ชาติยุโรปอาจจะไม่เอาด้วย เพราะจะกระทบกับการใช้พลังงานในประเทศ นอกจากนี้สหรัฐได้อนุมัติให้โปแลนด์ส่งเครื่องบินรบมิก 29 ให้แก่ยูเครน เพื่อช่วยเหลือแทนการปิดน่านฟ้าของยูเครน แม้กรณีนี้รัสเซียเตือนว่าจะเป็นการดึงนาโต้เข้าสู่สงคราม เพราะโปแลนด์เป็นสมาชิกของชาตินาโต้ ทางนี้โปแลนด์มีเครื่องบินมิก 29 จำนวน 23 ลำ เป็นรุ่นเดียวกับที่เครื่องบินรบของยูเครนใช้งาน ทำให้ไม่ต้องมีการฝึกการใช้งานใหม่ ขณะเดียวกัน สหรัฐก็จะมอบเครื่องบิน F-16 ให้กับโปแลนด์ในจำนวนที่เท่ากับมิก 29 ที่โปแลนด์มอบให้ยูเครน แต่โปแลนด์ยังไม่ยืนยันว่าจะตอบรับข้อเสนอของสหรัฐ นอกจากนี้เจ้าหน้าที่สหรัฐและยุโรป หารือแนวทางการตั้งรัฐบาลพลัดถิ่น ภายใต้การนำของเซเลนสกี้ ผู้นำยูเครน ว่าจะสามารถทำอย่างไรได้บ้าง หากเขาต้องหนีออกจากกรุงเคียฟ
Because there are no
โดยอาจจะย้ายไปที่เมืองล
another ways to stop this war.
วิฟ ซึ่งอยู่ทางตะวันตกของประเทศ
That's why I
รวมไปถึงความเป็นไปได้ที่เซเลนสกี้และผู้ช่วยต้องถูกบังคับให้ออกจากยูเครน ไปจัดตั้งรัฐบาลใหม่ในโปแลนด์ ขณะเดียวกัน เจ้าหน้าที่กระทรวงกลาโหมของสหรัฐระบุว่า เวลานี้รัสเซียได้มีการว่าจ้างนักรบชาวซีเรีย ที่มีความเชี่ยวชาญในการรบในเมือง เพื่อสู้รบกับกองทัพยูเครน ในช่วงเวลาที่รัสเซียนำกำลังบุกเข้าไปในเขตเมืองมากยิ่งขึ้น และเผชิญกับการต่อต้านที่แข็งแกร่งกว่าที่คาดคิดไว้ โดยยังไม่ชัดเจนว่ามีการจ้างนักรบซีเรียมากน้อยเพียงใด แต่มีนักรบซีเรียจำนวนหนึ่งอยู่ในรัสเซียแล้ว และเตรียมที่จะเข้ามาร่วมรบกับรัสเซียในยูเครน ขณะที่การดำเนินคดีกับรัสเซียในศาลโลกได้เริ่มต้นแล้ว แต่ผู้แทนของรัฐบาลมอสโกไม่เดินทางไปปรากฏตัวต่อศาลโลก ซึ่งเป็นการพิจารณาคำร้องขอฉุกเฉินของยูเครน ขอให้คุ้มครองการปฏิบัติการทางทหารของรัสเซีย และให้รัสเซียยุติการปฏิบัติการทางทหารในยูเครน ที่ผ่านมารัฐบาลเคียฟร้องเรียนว่าเป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ด้านสำนักงานเลขาธิการ ICJ ออกแถลงการว่า คณะตุลาการมีความเสียใจต่อการที่รัสเซียไม่ปรากฏตัว เนื่องจากศาลได้กำหนดวันและเวลาไว้ล่วงหน้าแล้ว ให้คณะผู้แทนรัฐบาลมอสโกชี้แจง ในวันอังคารที่ 8 มีนาคมนี้ อนึ่งคำพิพากษาของ ICJ มีผลผูกพันตามกฎหมายระหว่างประเทศ และไม่สามารถอุทธรณ์ได้อีก อย่างไรก็ตาม มติของศาลโลกแทบทุกครั้งไม่ได้กำหนดกรอบระยะเวลาชัดเจนว่าคู่กรณีต้องปฏิบัติตามภายในระยะเวลาใด จึงเป็นเหตุให้หลายประเทศมักไม่ปฏิบัติตาม หรือปฏิบัติตามแต่ไม่ครบถ้วน นี่เป็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในสมรภูมิรัสเซียยูเครน และยังไม่มีท่าทีว่าสงครามครั้งนี้จะสิ้นสุดเมื่อใด และรูปแบบใด โดยเฉพาะจะขยายวงมากกว่าแค่ในยูเครนหรือไม่
П'ять. І ось шостий. Слава Україні, мужики! Героям слава! От вся та підарасня кацапська! Буду працювати на Україну.